ดีนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้หิมะลงจะบอกว่าโคตรหนาเลยดู อันนี้ตรงแอร์นะคะ ดูนะคะหนามาก เนี่ย ดูหน้าบ้าน ลงมาตกใจเลยดูตรงนี้ โคตรหนาเลย ฟึดโอ้โห รถยังไม่มาเกรดเลย หนามากเลย อุ๊ย ไม่แน่มะ กระโตตาดล่ะตัวสิบ หิมะลง รถยังไม่มาเกรด หิมะลงโคตรหนาเลยนะคะรถเกรดยังไม่มาเกรดปีนี้ไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านนะคะเพราะ ว่า เราจ้าง อะไรนะรถเกรดมาเกรดหิมะนะคะเพื่อนๆปีนี้เนาะปกติทุกปีจะมีปัญหาเรื่องการ กวาดหิมะมากเลยกับเพื่อนบ้านเพราะว่าบางห้องเขาไม่กวาดอะไรเงี้ยนะคะ ปีนี้ก็เลยประชุมกันตัดปัญหา จ้างมาครั้งหนึ่งก็ประมาณ 80-90 ยูโรนะคะถ้าหิมะลงเนาะ ก็เขาก็จะมาเกรดทำแบบสัญญานะคะว่าเป็นยังไง มีกาบอกว่าเกรดไม่ดีเลยเกรดปุ๊บหนูเอาไปกองตรงข้างบ้านแบบเป็นภูเขาเลยนะที่หมิวถ่ายวิดีโอเมื่อกี้นะคะแบบเป็นภูเขาเลยอะ่ะ ปีนี้มิกะไม่ได้เป็นเหมือนผู้ใหญ่บ้านเนาะที่ดูแล ห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่ได้ดูนะคะปีนี้ก็เลยให้ อีกคนเป็นนะคะ หนาว-4 -5นะคะ-5กำลังจะไปตัดผมนะจ๊ะจะเข้าเมืองวันนี้หยุด เมื่อวานทำงานวันนี้หยุดพรุ่งนี้ก็ไปทำงานอีกจัดตารางงานดีมากเวอร์ -5 ลบ หิมะลงทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
Sama kuin ambulanssi. Poliisi.
Miksi เพื่อนๆได้ยินเสียงรถไหมมิกาบอกว่าเสียงเหมือนรถฉุกเฉินกับรถตำรวจเลยตืดตืดบออ่ะบอ ดูคุณยายแกมาอันนี้รถ เสียงนี้เพราะว่ามีหิมะด้านหลังนะคะ นึด บอยส์ โอ้โหหิมะแบบโคตรหนาเลย วันหยุดก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนอนดูแต่คันแลนกับพี่โจ
Maski naamassa joku ajoi auton taas.
ฮะ
Joku ajoi taas maski naamassa autoakin.
มิกซี่
Niin, miksi mä maski
<laughs> เสียสละเอาตัว
Niin. Kyllä täällä joskus näkee.
นอนดูแต่คันแลนกับพี่จองติดมากเลยนะคะ ติด นอนมิวเริ่มดูตั้งแต่ตอนไหนอะตอนตั้งแต่ยังไม่ถึงล้านซับตั้งแต่ตอนที่ ไปอะไรนะสงขลาใช่ไหมหาดใหญ่ <laughs> ติดตามมาตั้งแต่นั้นเลย เห็นใน TikTok ดังเนาะก็เลยเข้าไปดูน่ารักดีนะ ก็เลยดู มีกะว่าเธอดูอะไรทั้งวันทั้งคืน <laughs> ติดไง ดูต้องดูแบบให้จบเลยนะคะ ต้องนับวันรอวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาลงคลิปทุกวันอาทิตย์เนาะ เอารถมาจอดแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูฝั่งนี้ หิมะ ปิดเลย ปิดรถเลย ดูนะคะ โห หนาวไหม <laughs> ไม่หนาวแต่หิมะลง ไปตัดผมก่อนนะคะ ไปตัดผม ดีนะมีใส่รองเท้านี่มา มีการเดินไปจมเลยนะเนี่ย <laughs> ฟุตโอ้ย <laughs> จมเลย ตัดผม <laughs> ตัดผมเสร็จแล้ว หิมะลงอีกนะคะ มิกะ
Ima.
ฮะ
Ima.
10 ชิ้นสินะ
10.
10ใช่ไหม มิกะกิน10 ชิ้น เดี๋ยวมิเอาอันนี้มาด้วย วาซาบิแรกจ้า เป็นไง
Mm.
จานที่สาม จานที่สาม
Joo, kolmas kerta.
กิน กินใส่อันนี้เยอะ
ไม่เยอะ
ๆ ฮะ
ไม่เยอะ
ใส่วาซาบิเยอะๆ ใหญ่ๆ อร่อย ภูเขา เหนื่อยไหม
No
ฮะ อิ่มมากเลย วิ่งวิ่ง วิ่งขึ้นภูเขา ตอนนี้อิ่มมาก กำลังเดินไปรถนะคะ หิมะก็เยอะ ดู หนามากเลย เฮ้ยหนาว เจ็บจมูกเลย มิกะกระโดด กระโดดหิมะ มิกะ กระโดด
Kato.
กระโดดไปหิมะ ไม่ว่าจะไปเดินเล่นรุยซาโลนะ จะไปเดินดูว่า ทะเลสาบมันเป็นน้ำแข็งไหม แล้วก็จะไปโกซิตี้ แล้วก็กลับบ้าน มีเรียนบ่าย 2:30นะคะวันนี้ เหนื่อย กินอิ่มอ่ะ ไม่ใช่อะไร มิวนะคะ จะชวนมิกะไปถ้ำนาคาเนาะ คิดไปคิดมาเฮ้ย จะเดินไหวไหมเนี่ย มิกะอยากเดิน มิกะอยากไปลองนะคะ แต่ดูจากที่รีวิวแล้วอ่ะ โอ้โห ทางแบบโคตรสูงเลย ไปกลับ 4-5 ชั่วโมงเนาะ มิวคงจะตาย <laughs> ขาสั่น ดูนะคะ น้ำแข็ง จะไป กวาดหิมะแล้วนะคะ ดู หนาวอ่ะ ไปกวาดหิมะ หนาวหนาวหนาว ตอนนี้มาเดิน ซื้อของนะคะ ของรถ ก็ตะมา สุกละ สุกละ
No, siinä ei kuulu se mittakuusi. Jos saa syödä paljon, niin silloin ei kannata syödä perunaa. Perunaa pitää syödä niin paljon, jos sinä haluat saada vaikka 400 kaloria. Niin sitä pitää syödä tosi paljon silloin kun tarvitsee.
ถึงบ้านแล้ว มิกะมากวาดหิมะ บิน ไปนอนนู่น ไปนอนนู่น
Joo, ไป
ไปนอน <laughs> ไปนอนไหม เห็นไหม ดูหิมะมาลง ถึงนี้เลย กระจกหนามาก เย็น หิมะ เอาโกมา <laughs> โอ้โห มันเคี้ยวไหม
ไม่ <laughs> Normaali.
ไม่มันเคี้ยว ไม่มันเคี้ยวเหรอ คือว่า ลงไปนู่นนะ ดูมิกาแกล้ง เอาน้ำแข็ง เอาหิมะมาโยนใส่ นี่
Niin jos.
สะใจ อะ สะใจ
Joo, oli hyvä. Hyvä joke.
ช อบใจ เฮ้ย หนาวมากดูนะคะ มิกะกำลัง กวาดหิมะ ดูเก้าอี้นะคะ แบบหนามากเลย หนาวไหม รีดตาไว้
Ei pysty.
โอ้โห
Ei, ei kyllä pysty. Liian kylmä. Ei pysty, ei pysty. Ei, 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 ei. Liian kylmä. Siis.
ตามาตัวลิ ตัวลิ
Ei pysty.
สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้กำลังทำข้าวผัดแฮมนะคะ แฮมที่เราซื้อมาเนาะ มันเหลือนะคะ ก็เลยไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินดีนะคะ ก็เลยเอามาผัดเป็นข้าวผัดไข่นะคะ แล้วก็ใส่แฮมลงไปนะคะ นี่เลย ให้มิกะกิน ก่อนไปทำงานนะคะ ก็ประมาณนี้เลยจ้า นี่ ผัด ข้าวเหลือจากเมื่อวาน เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็เช้ามาเอามาผัดนะคะ ประมาณนี้เลย วันนี้เข้ากะบ่าย เข้ากะบ่าย จะ 11 โมงแล้ว ตื่นมาตั้งแต่ 9 โมง ก็ดูข่าวดูอะไรเนาะ มัวแต่ติดตามข่าวป้าบัวผันอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไปไปมามาหายหายๆนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลย หิมะลงนะคะ หนามากวันนี้ นี่ มิกะออกไปกวาดหิมะนะคะ เห็นไหม หิมะ วันนี้วันศุกร์ หิมะแบบเยอะมาก มิกะออกไปกวาดหิมะนะคะ ไม่รู้ว่ามิวแอบถ่าย <laughs> หิมะลงหนามาก มาแล้วเข้ามาแล้ว ปิดก่อน